มึงเอามือผลักตรงนี้อันหนึ่งแล้วลูดอ่ะบอกเงี้ย
ก็ทำถูกแล้วทำไม
ก็บอก
ก็ทำถูกแล้วอ่ะ
เราจะทำอย่างนี้อย่างนี้เนาะพี่ปังมันต้องสบายมันตึงที่คอนี่ไงตรงเนี้ย
เออ ไม่ถ้าจะให้ถูกต้องอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะแล้วครั้งละ200อ่ะมันจะถูกต้องเลยนะ
อ๋อจะมีค่าครู
<laughs> เอ้ย
วานนานนะ
ถ้าไม่
แต่วานมันฉีดคอให้แบบนี้พี่ปังก็บอกว่ามึงทำเหมือนพี่ปังแบบนั้นแบบพี่ปังก็จะเอามือแบบนี้แล้วมันจะนวดอย่างนี้อย่างนี้ว่ะ
มีค่าครู ไม่ถ้าไม่มีค่าครูมันจะก็จะไม่ตรงตามตำรานะ
ใช้ยากใช้เย็นมันอ่ะ
นาน ใช้ยากใช้เย็นให้นวดให้นวดขาผมนะไม่เอาผมก็ไม่นวดดิ <laughs> ว่า
เราก็ไม่มีที่จะนวดช่วยคุณเราไม่เหนื่อยอ้อนวอนมัน
ว่าให้นวดขาหน่อยเมื่อยไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอาดิเออก็จบ
ทีมันไม่ได้พูดมันตึงมากๆมันเส้นนี้มันตึงฟังมันจะปากเบี้ยวอะไรนั่นความคิดปวดหัวปวดอะไรเงี้ย
เออ
มีปากเบี้ยวด้วยเหรอ
ระวังอะไร heat stroke เราจะ heat stroke เอา
ใช่
เป็นอะไรแปลว่าอะไร
นั่นแหละ
ไอ้พวกความร้อนไงร้อน